โอ้โหจริงๆแล้วนะครับการทำงานออกแบบเนี่ยก็ มีเรื่องให้ต้องแก้ไขเกือบทุกวันเลยเนาะก็ถือว่าเป็นงานที่เราต้องช่วยกันพิจารณาตัดใจวันนี้ก็เป็นเรื่องระเบียงนะครับเดี๋ยวพี่เอกพาไปดูว่าเรา มีแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาอย่างไร
พี่เอกครับ
ครับ
พอดีมีข้อสงสัยครับผม
อ่ะโอเคครับ ว่า
ไอ้ระเบียงที่เราจะเติมที่ที่อยากจะต่อเติมของบ้านคุณเต้ยครับผม
อืม
เราจะทำยังไงดีครับ
อืมก็แรกอันแรกเดี๋ยวดูเรื่องทิศก่อนนะครับก็คือตรงเนี้ยระเบียงของคุณเต้ยเนี่ย เหมือนว่าทิศตะวันตกมันอยู่ทางนี้ ใช่ไหมเออแล้วเดี๋ยวเราตัวเนี้ยมันเป็นงานเพิ่มเติมแล้วความต้องการก็คือ อยากให้ตรงเนี้ยมันเป็น outdoor เลย ทีนี้พี่มองว่าพี่จะต่อตรงนี้จากแนวเนี้ยพอหกเมตรใช่ไหมแล้วมัน มันร้อน แล้วพี่อยากให้ต้นไม้อยู่แถวๆนี้แล้วก็ให้ตรงเนี้ย
อืม
concept ก็คือเป็นที่เอาไว้นั่งนั่งเล่นเป็น outdoor จริงๆเป็นที่ hang out นั่งชมดาวอะไรของเขาอะเพราะตรงนี้เป็นเขา ทางเขาคิชกูฏเขาอะไรเนี่ยก็สวย
อืม
นะครับก็ แต่อย่าลืมนะเดี๋ยวด้านข้างนี้จะต้องมาหาวิธีทำให้มันดู เอาต้นไม้ใส่ก็ได้เป็นกระถางเป็นอะไรหรือจะใส่หินเกล็ดก็ได้ นะครับเพื่อให้ต้นไม้มันมีคลื่น เนาะ
อืม
อ่าทีนี้ตรงเนี้ยพี่ขอเอาออกนะเนาะ เพราะว่าตรงเนี้ยจะได้นั่ง
อ๋อ
นั่งอะไรเงี้ยแหละอ่ะ
อ๋อพอดี step นั่งใช่ไหมครับ
อ่ะใช่ประมาณนั้นแหละนะครับ
แล้วส่วนบันไดอะครับพี่เอกบันไดเราจะ
บันไดจริงๆถ้ามองรูปด้านอะเดี๋ยวเราขยับตรงนี้เนาะเราต้นไม้เนี่ยขอสูง
ไว้ยังไงดี
ขอสูงให้มันเลยหัว
ไปลองลองขยับขึ้นดูนะ
เออเพราะว่าถ้าถ้ามันเลยหัวแล้วเนี่ย มันก็ทำให้เรามองแล้วมันคือเราอยู่ใกล้มันจะโปร่งแต่ถ้าอยู่ไกลมันจะดูบัง มันก็จะแบบว่าอ่ะโอเคทำให้ต้นไม้กับกับบ้านเนี่ยมันมีมิติที่เชื่อมต่อกัน
อืม ได้ได้
ประมาณนั้นนะพี่ว่านะ วันนี้ก็
เออลองปรับดูนะ
ปัญหารายวัน ปัญหารายวันใครมีไหมเนี่ย